ความรักเนี่ยนะคะต้องเกิดจากความค่อยๆเป็นค่อยๆไปใช่ไหมคะแต่ทำไมหนูเปิดทีวีดูละครเนี่ยเห็นว่าพอพระเอกเจอนางเอกครั้งแรกเนี่ยปิ๊งเลยค่ะเกิดอาการปิ๊งทันทีอยากจะทราบว่าทำไมความรักของเขาถึงไม่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะคะแล้ว
เดี๋ยวครับเดี๋ยวโอเคครับ
ค่ะ แล้วความรักครั้งแรกเนี่ยจะยั่งยืนเหมือนกับความรักที่เกิดจากค่อยๆเป็นค่อยๆไปไหมคะ
เดี๋ยวจะถามน้องก่อนเพราะเป็นคำถามที่ดีมากครับน้องๆทุกคนต้องฟังอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากว่ารักแรกพบเนี่ยจะกลายเป็นรักแท้ไหมเอางั้นนะครับให้ชัดๆไปเลยนะครับแบบภาษาไทยเลยว่าสำหรับน้องแล้วคิดว่าโอกาสรักแรกพบจะกลายเป็นรักแท้เนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับมีใครว่ามากกว่าไหมครับ มีใครว่าน้อยกว่าไหมครับ โอเคครับคำตอบคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับจากการศึกษาวิจัยคนที่เจอหน้าแล้วบอกปิ๊งเลยเนี่ยนะครับ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่กลายเป็นรักแท้และอยู่กันไปตลอดชีวิตเอาขำใหม่ต่อรักแท้ส่วนใหญ่มันเริ่มต้นแบบไหนในความคิดของตัวเอง
รักแท้เหรอคะเกิดจากการที่สมมติ วัดจากผู้หญิงนะคะ ก็คือเห็นว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนดีต้องเป็นคนดีก่อนนะคะไม่ใช่เจอหน้าแล้วรักเพราะว่าความหล่อค่ะ
รักแท้ครับส่วนใหญ่ไม่ใช่รักแรกพบครับน้องๆแล้วจากการศึกษาวิจัยเราพบว่าความรักในวัยรุ่นวัยเรียนเนี่ยที่จะนำไปสู่การแต่งงานเนี่ยไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ และ ถ้าเกิดว่าอยู่กันก่อนโอกาสที่จะหย่าร้างแยกทางอะไรต่างกันสูงมากๆนะครับ เพราะว่าคนเราจะอยู่กันยืนยาวเนี่ยอยู่กันนานๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนครับเมื่อเพื่อนแล้วมันพัฒนาจนเกิดความรักเพราะเห็นสิ่งที่ดีงามในกันและกันและเห็นสิ่งที่ไม่ค่อยจะดีในกันและกันและยอมรับได้ว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่ดีบางสิ่งบางอย่างมันก็ดีเพราะว่าไม่มีใครที่ดีพร้อมจริงไหมครับเมื่อเป็นแบบนั้นก็จะอยู่กันได้เพราะเมื่อรักฐานเพื่อนพัฒนามาเป็นความรักฉันหนุ่มสาวแล้วความรักแบบหนุ่มสาวนี่จะมีการหึงหวงมีการระแวงแคลงใจมีอะไรต่างๆมีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของถ้าไม่ผ่านระยะนี้ไปเป็นความรักฉันเพื่อนอีกทีไม่มีทางยืนยาว นะครับเพราะมันจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งเมื่อเข้าสู่วัยกลางคนอีกทีหนึ่งถ้าเกิดอยากจะมีชีวิตคู่ใครที่ยืนยาวดูกันนานๆครับดูกันนานๆมันจะเห็นอะไรที่แท้จริงออกมา